สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาแล้วพี่น้องครับผม นี่เมนูนี้พี่น้อง เมนูเดิมๆเก่าๆแหละพี่น้องครับผม กินง่ายๆพี่น้องครับผม บ่ต้องหยังมากมาย แต่ว่ามันอร่อยแซ่บพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องลงมือเลยพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับผม เฮ้ย ขนมจีนน้ำยาป่านะครับ นี่พี่น้อง โอ้โห ผักกาดผักแกมนะครับ ถั่ว แตง ผักชี ผักใบแมงลักพี่น้อง ต้นหอม หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เทโลดแล้วครับ โอ้ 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 พูนๆ โอ้โห พี่น้องครับผม ลงมือพี่น้อง ไป อ๋อ แซ่บ ตับ คำใหญ่ๆ ขนมจีนกับต้นหอม ซดน้ำพี่น้อง ลูกชิ้น ขนมจีนขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลัก โอเคครับพี่น้องครับผม ตอนนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับ กินขนมจีนน้ำยาป่าเท้าไก่ล้วนๆ พี่น้อง นี่นะครับ ใส่ลูกชิ้น ใส่เลือดไก่พี่น้อง พูนๆ ขาไก่หลายๆ แซ่บๆ เยี่ยมนะครับ ผักกับผักแกล้มเยอะๆ นะครับ กินขนมจีนต้องกินกับผักเยอะๆ รับรองอร่อยนะครับ ถ้าเกิดบ่าวยะนะครับพี่น้อง วาจาที่ไม่เหมาะสม กินมูมมาม ขอโทษขออภัยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับ